สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับเพราะว่าผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับ เกมนี้คือเกม Interstellar นะครับ เขียนติดกันเลย ก็เป็นเกมที่ มันขึ้นว่าแนะนำนะครับสำหรับ Google Play นะฮะก็มาเบอร์หนึ่งเลย ผมลองเล่นดูแล้วว่าสนุกมากนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบดวงดาว แล้วก็ จักรวาลเอกภพอะไรแบบนี้นะฮะ ถ้าใครที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องเกี่ยวกับอวกาศอะไรอย่างนี้อาจจะ น่าเบื่อนิดนึงนะฮะโอเคก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะมาถึงก็ให้ทำการสร้าง Solar System ของเรานะครับ ก็อธิบายก่อนไอ้ Solar System เนี่ยก็คือระบบสุริยะที่เรารู้จักกันเอง ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ ก็คือมีดาวฤกษ์นะครับ ก็คือดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยเป็น ดาวฤกษ์นั่นแหละ <laughs> เรียกไม่ถูก ก็เป็นแกนกลางของระบบสุริยะนะครับ ก็จะมีดาวเคราะห์ดวงอื่นๆนะโคจรรอบอยู่รอบดาวฤกษ์อีกทีนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเทียบกับระบบสุริยะของเราก็คือมีดวงอาทิตย์ถูกไหมครับ เป็นดาวฤกษ์นะครับ ที่ให้พลังงาน กับดาวเคราะห์นะดวงอื่นๆนะครับ ก็เรียงมาเลยดาวพุธดาวศุกร์โลก ดาวอังคารนะดาวพฤหัสดาวเสาร์ไล่ไปยูเรนัสเนปจูนอะไรยาวไปนะฮะก็ เริ่มเลยนะ Solar System นะครับ นี่ มันก็จะสร้างให้เราอัตโนมัติฮะนี่ก็จะมี1 2 3 4 5 ดาวนะครับ มาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้มันก็ มีระบบการสอนเล็กน้อย มันก็ไม่ได้สอนอะไรขนาดนั้นหรอก คือมันบอกเราเฉยๆว่าถ้าเกิดจะสร้างดาวทำยังไง สร้างดวงจันทร์ทำยังไง อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับก็แปลให้ฟังแล้วกันแปลผิดขออภัยนะครับเพราะแปลสดๆเลย ก็อันนี้เขาบอกว่ากดที่ body to add planet or asteroid asteroid นี่ก็คือ พวก เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเรียกไม่ถูกแฮะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ อุกกาบาตแต่มันก็ไม่ได้อุกกาบาตมันก็จะเป็นแบบหินอะไรเงี้ย ต่อมาก็ สามารถสร้าง orbit ได้ด้วยนะฮะ orbit ก็คือวงแหวนนั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะตกแต่ง planet คือดาวเคราะห์นะครับของเราได้นะฮะ สามารถขยายไซส์ของ orbit ได้นะครับ แล้วก็ขยายอะไรเนี่ย drag planet to change its location เปลี่ยน ตำแหน่งของ ดาวเคราะห์ของเราได้ด้วย คือเอาเป็นว่าเรามีหน้าที่ในการดีไซน์ระบบสุริยะของเราก็แล้วกันนะครับโอเคลองเลยนะ นี่ครับมี add planet กับ orbit นะครับ นี่ก็คือจะเป็นดาวของเราที่มีอยู่นี่คือระบบสุริยะของเรานะครับ ภายนอกสีแดงก็คือ ถ้าผมจำไม่ผิดข้างนอกสีแดงนี่ก็คือเป็นส่วนที่พลังงานดวงอาทิตย์มันไปไม่ถึงนะฮะเขาเรียกว่าโซนอะไรก็ไม่รู้แหละ ก็สามารถกดนี่ได้นี่คือโลกของเรานะ ตัวอย่างนะครับก็จะมีดวงจันทร์นะก็ดูแบบไอ้นี่ไปนิดนึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูไม่เหมือนกับของจริงสักนิดนึงนะ นี่ก็เนี่ยแหละที่เราสามารถสร้างได้นะครับเอาไงดี สร้างดาวใหม่แล้วกันนะสร้างดาวใหม่ add planet โชก มันก็มีดาวปรากฏขึ้นมานะครับ นี่ ทีนี้เราก็สามารถที่จะตกแต่งดาวตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะมีหลายอย่างเลย อันนี้คือล็อกใช่ไหมก็คือเป็นหินอยากได้แบบไหน นะครับ อยากจะได้แบบดาวที่เป็นหินนะฮะดาวที่เป็นเหล็ก ดาวที่เป็นมีน้ำอะไรเงี้ย ดาวที่เป็นแก๊สนะครับ ถ้าดาวที่มีน้ำนี่ก็คือจะเป็นพวกโลกของเรานั่นเอง ถ้าดาวที่มีแก๊สก็เนี่ยดาวเสาร์ดาวพฤหัสอะไรพวกนี้นะ asteroid นี่ก็เนี่ยฮะนี่ เนี่ยผมเรียกไม่ถูก <laughs> เรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันไม่ได้อุกกาบาตมันไม่ได้อุกกาบาตก็ไม่ได้เอาช่างมาแล้วกันเรียกว่าอะไรก็มันเป็นประมาณอย่างเงี้ย คือจะเป็นหินนะครับ แต่ไม่ใช่ดวงดาวนะเป็นหินที่ คือก่อนจะเกิดดวงดาวมันจะเป็นไอ้นี่มาก่อนไง แล้วก็โดนแบบแรงโน้มถ่วงเวีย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 งชนกันไปชนกันมากลายเป็นดวงดาว ก่อนจะเป็นดวงดาวคือจะเป็นไอ้นี่มาก่อนนั่นแหละเป็นกลุ่มหินแล้วกันเอาไม่เรียกไม่ถูก เอานี่แล้วกันนะครับ ดวงดาวที่เป็นน้ำนะครับเราก็สามารถตกแต่งได้นะ นี่ Ocean Spread นี่ก็คือความหนาแน่นของ ทะเลนั่นเอง อยากให้มีทะเลเยอะอย่างบ้านอย่างไม่ใช่บ้าน อย่างโลกเราเนี่ยก็จะทะเล3 ใน 4ถูกไหม3 ใน 4ของโลกเป็นทะเลอะไรแบบนี้นะ tint อันนี้น่าจะเป็นสีนะฮะนี่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าแปลว่าอะไรผิดขออภัยนะ ก็ atmosphere นี่คือเป็น ชั้นบรรยากาศนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นดาวอย่างนี้แสดงว่าสามารถที่จะ มีสิ่งมีชีวิตได้นะครับก็คือมีชั้นบรรยากาศมีน้ำอะไรแบบนี้นะ ก็แล้วแต่นะครับ อยากจะให้ดาวมันดวงใหญ่ขนาดไหนเล็กขนาดไหนปรับได้เต็มที่นะครับ ดาวดวงใหญ่ๆหน่อยละกันนี่ก็จะเป็นลักษณะดาวที่เราสร้างขึ้นมานะครับไอ้ variation นี่ก็จะมีรูปแบบรูปลักษณ์หลายแบบที่ให้เราเลือกนะฮะนี่ ก็แบบแรก คือผมจะบอกว่า ดาวแต่ละประเภทเนี่ยหินเหล็กน้ำแก๊ส asteroid เนี่ยก็จะมี variation คือรูปแบบ นะครับที่แตกต่างกันไป เพราะนั้นก็ผมจะไม่สร้างให้ดูหมดนะครับ ก็จะเอาโลกเป็นหลักแล้วกัน มันก็จะมีหลายแบบเนี่ยclimate ก็คือเป็น อากาศนั่นเองนะฮะเป็นฤดูนะฮะ climate นี่ก็มีนะฮะ นี่แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ยหิมะนะครับ <laughs> หิมะ reflectivity ก็คือ ความเขาเรียกว่าสะท้อนอ่ะแสงสะท้อนอ่ะ อ่ะมีเยอะแยะให้แต่งมาแต่งกันเองแล้วกันนะผมเอาแบบคล้ายๆโลกแล้วกัน ถ้าโอเคก็กด done นะครับ เสร็จ ถ้าไม่โอเคก็กด destroy ทำลายไปนะฮะ ดาวสีแดงไปดิ ท่านชานะครับ ชาอัสนาเบิลล้อเล่นนะอ่ะโอเค done นี่นะเราก็จะได้ ตัว ดาวดวงดาวของเราอันใหม่มาแล้ว แต่สังเกตว่าอยู่ โคจรรอบดวงอาทิตย์อยู่ระนาบเดียวกัน ผมว่าอันตรายฮะ เฉยนะมันจะไม่ให้ชนกันนะฮะชนกันไม่ได้ คือระบบสุริยะเราไม่มีนะฮะวงโคจรเดียวกัน เอาไงเดีย เดี๋ยวก่อน คือการวางดวงดาวเนี่ยมันจะมีผลกับการท่องอวกาศของเราด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราวางดวงดาวไว้ติดกันหมดเนี่ย ข้อเสียก็คือว่าเวลาเราจะท่องจักรวาลของเราไม่ใช่จักรวาลไม่ได้ท่องระบบสุริยะของเราเนี่ย มันจะทำยาก เพราะนั้นก็พยายามวางไว้ห่างๆหน่อยแล้วกัน มีอะไรอีกอะ planet ไปแล้ว orbit อ่ะ orbit กดปุ๊บไอ้นี่โผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ก็จริงๆ planet จริงๆไม่ต้องสร้างก็ได้นะ <laughs> ทำเป็น orbit ดีกว่า เพราะว่า orbit ก็คือจะมีวงเพิ่มขึ้นมาอีกวงเนี่ย ก็จะคือจะเป็น orbit ก็เนี่ยนะก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะก็ได้แค่นี้ครับ1 1 2 3 4 5ก็ได้5นะครับ ได้ทั้งหมด5ดวง5 orbit นะครับ5วงโคจรนั่นเองนะครับ แต่ดาวก็แล้วแต่จะใส่ไปกี่ดวงก็ใส่ไป โอเค อันนี้ดาวผมก็เอาอย่างนี้แล้วกัน นะครับโอเค นี่คือเป็นลักษณะของการสร้าง อยากจะตกแต่งอะไรก็เข้าไปกดที่ดวงดาวตัวนั้นตกแต่งได้เลยนะฮะ จะเพิ่มดวงจงดวงจันทร์นี่นะ เพิ่มดวงจันทร์ใช่ไหมได้เหมือนกันนะ ตกแต่งดวงจงดวงจันทร์นะ อยากให้เป็นยังไงนะฮะ ของบ้านเราก็จะออกแนวเหลืองๆนะออกแนวเหลืองๆนะฮะ นี่ ทำยังไงก็ไม่เหมือนเนี่ยประมาณนี้แล้วกัน ดวงจันทร์มีแต่หินนะฮะยังไม่มีแบบอื่น โอเคอะไปที่อื่นกันบ้างครับ เรื่องการตกแต่งนี่ก็แล้วแต่ แล้วแก่เพื่อนๆก็แล้วกันนะฮะว่าอยากจะตกแต่งยังไง โอเคนะครับ ก็แชร์ไปใน Facebook ได้ด้วยนะ ให้เห็นว่าจักรวาลเราเป็นยังไงนะฮะ อ่ะต่อมานี่ครับ Galaxy Map Galaxy Map อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการไปท่องอวกาศนั่นเอง ก็ถ้าเกิดเราล็อกอินด้วย Facebook หรือ รหัสของเขาเนี่ย ก็จะสามารถที่จะไปสำรวจนะครับ ระบบสุริยะของเพื่อนๆเราได้ด้วยนะ ของคนอื่นได้ด้วยนะครับ อันนี้ Save Solar System นะ yes ไปนะฮะอันนี้เขาว่าให้สร้าง Account แต่ผมยังไม่สร้างนะครับ เพราะว่า จริงๆมัน connect ด้วย Facebook ก็ได้ อันนี้ผมสาธิตให้ดูเฉยผมยังไม่สร้างนะครับ โอเค ก็เนี่ยบ้านเราอยู่ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็นี่มีพงเพื่อนเต็มไปหมดเลยนะฮะ กดเข้าไปเพื่อที่จะไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปดูไป ท่องจักรวาลของเขานั่นเองนะจะกดตรงนี้ก็ได้นะ start new journey หรือว่าจะกดที่เป็นรูปได้เลย จะเป็นรูปคนหรือรูปเส้นเส้นถ้ารูปคนคือเป็นคนนะครับ มีคนสร้างไว้ แต่ถ้าเป็นเส้นๆก็คือน่าจะเป็นภารกิจ นะครับโอเคนะครับ วิธีการท่องจักรวาลนะก็มาดูกันนะครับ จริงๆเกมมันจะสอนเรียบร้อยแล้วแหละว่า อะไรบ้างนะอย่างเช่นเนี่ย solar power คือพลังงานแสงอาทิตย์ ถ้าเกิดหมดมันจะใช้น้ำมันนะครับ ถ้าหมดทั้งสองอย่าง ก็ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> เพราะผมไม่เคยหมดทั้งสองอย่าง เพราะถ้าเกิด solar power จะหมดก็บินไปใกล้ๆดาวฤกษ์นะฮะหรือดวงอาทิตย์ก็จะเพิ่มฟื้นฟูพลังงานตรงนี้ได้นะ โอเคนะครับ ก็เวลาที่จะเข้าสู่ระบบสุริยะก็นี่ครับ ดึงมาอย่างกับ Angry Bird เนี่ยฮะ นะครับ แล้วก็ปล่อยชิวมันก็จะบินไปนะครับ ระวังชนดาวฤกษ์นะฮะเอ้ยเบรกเบรกก่อนนะสีแดงคือเบรกนะฮะ สีแดงคือเบรกสีเขียวคือเร่งความเร็วนะฮะ ก็ถ้าเกิดไม่มั่นใจไม่ชัวร์เนี่ยให้หยุดก่อน เกมนี้จะเล่นค่อนข้างยากเหมือนกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆเพิ่งเล่นครั้งแรก จะทำให้ยานของเราเนี่ย มันอยู่ในวงโคจรยากมาก อันนี้นี่ดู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  นะครับ เนี่ยมันจะมีเส้นบอกนะครับว่าถ้าเกิดเราจะเลยก็เนี่ยครับ กดลดความเร็วฮะ ให้มันอยู่ในวงโคจรให้ได้ฮะ ถ้าเกิดวงเมื่อกี้เห็นไหมที่มันวิ่งวิ่งอยู่เมื่อกี้สีส้มๆจางๆ ถ้ามันเต็มเมื่อไหร่เนี่ย ยานของเราก็จะเข้าสู่วงโคจรของดาวดวงนั้นได้เลยนะครับ เพราะนั้นก็พยายามเลี้ยงเลี้ยงอย่าให้มันพุ่งชนดาว ถ้าเกิดว่าเราทำผิด กดเบรกเยอะไปความเร็วต่ำไปมันจะพุ่งชนดาวนะครับ แล้วเราก็จะ ถูกบังคับให้ไป อยู่นอกวงโคจรแล้วก็วิ่งเข้ามาใหม่นะฮะหรือถ้าเกิดเราวิ่งเร็วเกินไปก็จะไม่สามารถที่จะอยู่ในวงโคจรได้ มันก็จะบินผ่านฟิวไปเลยนะเพราะนั้นนี่ก็คือความท้าทายของเกมนี้เล่นค่อนข้างยากเหมือนกันในช่วงแรก แต่พอเราเริ่มกะระยะได้แล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มสนุก เพราะว่าเกมนี้มันตามหลักฟิสิกส์เลยนะฮะแรงโน้มถ่วงโน้มถ่วงเนี่ยถ้าเกิดจะทำให้เราหลุดวงโคจรเนี่ยเราก็ต้องเร่งความเร็วมากขึ้นนะก็ปุ่มสีเขียวเร่งความเร็วนะ สีแดงลดความเร็ว เดี๋ยวมันให้ไปดาวดวงนี้ครับ ผมก็ต้องออกจากวงโคจรของ นี่ออกวงโคจรนะครับ แล้วก็ตุ้ม กะผิดครับ กะผิดไปเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่กำลังจะออกจากดวงดาวเนี่ยพยายาม อ้าวทำไมมันย้ายมาดาวดวงนี้ล่ะ ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเราจะย้ายดวงดาวเนี่ยพยายาม วิ่งไปหาที่ถ้ายังไม่ชำนาญนะวิ่งไปหาที่โล่งๆก่อนแล้วค่อยปักหลักวิ่งเข้ามาใหม่นะครับตอนที่เรา ตอนแรกที่เราดึงคล้ายๆ Angry Bird อะดึงวิ่งมา หยุดเสร็จปุ๊บเราสามารถเลื่อนได้นะครับ ว่าจะให้ยานเราไปในทิศทางไหนเดี๋ยวผมสาธิตด้วยกันเดี๋ยวผมออกจากนอกวงโคจรของดาวเคราะห์ดวงนี้ก่อนนะฮะ ชึบนี่ สังเกตนะครับว่าภารกิจมันให้ไปข้างบน ภารกิจไปข้างบนแต่ยานผมอยู่นี่นะฮะผมก็เลื่อนไปได้เลยครับ ลากไปนี่ทิศทางที่ต้องการไปนะ ชึบพอเราได้ทิศทางเสร็จแล้วปุ๊บก็เบรกเบิกอะไรเต็มที่ครับ นี่มันให้ไปไหนอ๋อนี่คือ black hole นะครับ black hole นี่คือจะกลับมาบ้านเรานะครับ ถ้าเป็น black hole นี่ไม่ต้องสนใจเรื่องวงโคจรครับ วิ่งชนได้เลย ฟิวเข้าสู่ black hole ชึบก็จะเป็นทางกลับบ้านนะครับ ทีนี้บางครั้งเนี่ยเวลาเราเข้า black hole เนี่ยเราจะต้องบังคับยานของเราด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่เห็นว่า เวลาผมไปเที่ยวบ้านเพื่อนมา 4-5 รอบ จะเจออย่างนี้แค่รอบเดียวเอง คือมันไม่ได้เป็นทุกครั้งนะครับ เนี่ยมันจะให้เราขับ ก็ง่ายๆคืออย่าหลุดเข้าไปใน black hole ครับ พยายามตามเส้นนะ นี่คือขยับไปทางขวา ขยับไปทางซ้าย เขาเรียกว่าอะไร รักษาวงโคจร เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> กดผิดครับ กดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กดเยอะไปอ่ะ มันออกนอกวงโคจรนะฮะ ก็พยายามรักษาระดับไว้นะฮะ อย่าให้ออกแล้วก็อย่าให้ใกล้จนเกินไป เอ้ย ใกล้ไปครับ อย่าให้ใกล้แล้วก็ออกจนเกินไป คือเล่นใน BlueStacks มันบังคับยาก ต้องทำใจนิดนึง นี่ โอเคนะครับ ก็ ถ้าหลอดตัวนี้เต็มก็สามารถที่จะ warp ได้นะครับ เมื่อกี้เหมือนกับว่าเราเจอ black hole ก็พยายามเลี้ยงอย่าให้ยานเราวิ่งเข้าสู่วงโคจร วิ่งเข้าสู่ black hole นะฮะ ก็ให้ออกมา นี่เห็นไหมก็จะผ่าน นะครับ ก็รู้สึกจะชนดวงดาวไปหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะแล้วก็ออกนอก black hole ไป คือประมาณว่าเวลาจะเข้าไอ เรียกว่า warp กันละกัน เวลาเราจะไปท่องระบบสุริยะคนอื่นต้องเข้า warp ก็คือเราต้องบางทีเนี่ย เราเข้า warp แล้วมันก็จะออกมาเลย แต่บางทีก็คือเข้า warp แล้วเนี่ยมันจะเจอ black hole เราก็ต้องรักษาไต่ระดับให้ black hole หรือดาว มันเป็นดาวหรือ black hole ก็ไม่รู้นะ ก็ให้มันส่งเราอะ่ะ คือเหมือนกับถ้าใครเคยดูสารคดีบ่อยๆ เวลาเรา ไปดวงจันทร์หรือไป ดาวอังคารอย่างเงี้ย เราไปโคจรมาปุ๊บ ถ้าเกิดอยากจะให้ หลุดจากวงโคจรเนี่ย ก็ต้องเร่งความเร็วเพื่อที่จะส่งตัวยานออกมาให้มันหลุดออกมาจากวงโคจรนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมี สมการเยอะแยะมากมายฮะ ใครสนใจเรื่องดาราศาสตร์ก็น่าจะเข้าใจที่ผมพูด แต่ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็เอาเป็นว่า เล่นเอาสนุกสนานแล้วกัน <laughs> โอเคนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถตกแต่งยานเราได้ด้วยนะนี่ modify your ship นะครับ นี่ก็สามารถอัปเกรด ship ได้ครับ ว่าจะอัปเกรดอะไรบ้างก็จะมีบอกครับ เนี่ย อัปเกรดเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ หรือว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรแฮะ engine pod ship speed นะครับ navigation pod prediction distance ก็คือ เอาทีละอัน พลังงานนะครับ แก๊สนะนี่พลังงานแสงอาทิตย์ อันนี้ไม่รู้ครับ อันเดียวเลย น่าจะเป็น คิดว่าเลือดของยานก็ไม่น่าใช่ เพราะว่าชนดวงดาวทีเดียวระเบิดเลยนะฮะ อันล่างเป็น engine pod คือจะเพิ่มความเร็วให้กับ ตัวยานของเรานะครับ ท่องได้รวดเร็วขึ้น ก็ท่องรวดเร็วขึ้นก็ต้องยิ่งระวังชนดาวเยอะขึ้นนะครับ อันล่างสุดก็ไอเวลาที่เรากำลังเข้าสู่วงโคจรจะมีเส้นบอกใช่ไหม ถ้ากับอัปเกรดอันนี้มันจะบอกแบบไกลขึ้นนะฮะ อันนี้ก็จะอัปเกรดได้เต็มที่ครับ ก็ถามว่าไอ้วงนี้หามาจากไหน วงนี้ก็ได้มาจาก ตอนที่เราไปท่องดวงดาวอ่ะ มันจะมีกลมๆอยู่อ่ะ ที่เราเก็บมานั่นแหละ ก็คืออันนี้นะครับ ก็จะเป็นเงินของเกมนี้ ส่วนสีเดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดอะไรเนี่ย ผมจะเข้าไปอันนี้นี่ upgrade ship นะครับ ส่วนสีส้มนี่ผม มันหมายถึงว่าเงินเรายังไม่พอนะ สีส้มไม่ใช่เงิน cash นะ ตอนแรกผมนึกว่าเงิน cash ไม่ใช่นะ ยังไม่พอนะ โอเคนะ นี่ก็ patch galaxy คือเราไปตะลุยที่ไหนมาบ้าง ก็ patch ปัจจุบันนะฮะ ก็มีทั้งหมด31 ดวงดาวที่ให้ไปท่องได้ แต่ละดาวก็จะมีความยากความง่ายแตกต่างกันไปนะฮะ เพราะนั้นก็ภารกิจของเกมนี้เลยก็คือ มันก็มี2อย่าง อย่างหนึ่งคือตกแต่ง เนี่ย ตกแต่งดาว ตกแต่งระบบสุริยะของเรานะครับ นี่อะไรเนี่ยทำไมดาวมันเปลี่ยนไปอ่ะ มันบอกให้อัปเดต planet ฮะ ผมก็งง อ๋อนี่ดาวมันเปลี่ยนแปลงไปเหรอ Advanced ดูสิ คืออะไรอ่ะ ทำไมมันปรับไม่ได้อ่ะ อ๋อ มันอยู่วงนอกสุดแล้วเดี๋ยวก่อน อ๋อ เข้าใจแล้ว Advanced ก็คือเนี่ย พวกเนี้ย เรามาเล่นกันเองนะเรื่องการของการตกแต่งนะ มันมาให้อัปเดต ไม่รู้อัปเดตทำไม ก็โอเคนะครับสำหรับเกม อะไรนะ Interstellar ประมาณเนี้ยนะ ผมจำชื่อเกมไม่ได้ทุกทีเลยลืม ก็ผมขอสรุปเลยก็แล้วกันนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมที่สำหรับคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับอวกาศจริงๆนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบนี่ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างน่าเบื่อนะก็สำหรับคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับอวกาศนะครับ ตกแต่งดาวเป็นของตัวเองนั่นคือหนึ่งโหมดนะฮะเรื่องของการตกแต่งระบบสุริยะของตัวเอง นะครับ ก็ค่อนข้างหลากหลาย add ได้แบบเยอะแยะนะครับ จะเป็นดวงดาว ดวงดาวก็มีตั้งหลายแบบแก๊สแบบ มีน้ำอะไรอย่างนี้ แบบเหล็กแบบหินนะ add ดวงจันทร์ก็ได้ add วงโคจรเพิ่มก็ได้ใส่ดาวเพิ่มก็ได้ ก็ค่อนข้างอิสระเสรีนะครับ แต่อาจจะ แต่งได้น้อยชนิดไปหน่อยนะครับ ก็คิดว่าต้องรอ มันอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆ สังเกตนะครับ เกมนี้ไม่มีเติมเงินเลย เข้าใจว่าน่าจะเพิ่งมาใหม่ๆ หรือไม่ก็จะเป็นสำหรับ เอาไว้ศึกษา เกี่ยวกับระบบสุริยะเบื้องต้นอะไรเงี้ยนะ ผมคิดว่าเกมน่าจะเป็นออกมาทำแนวนั้น เพราะไม่เห็นเรื่องของการเติมเงินเลยอะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโฆษณาก็ไม่เห็นนะ ก็เลยสงสัยเหมือนกันว่าไอแอปนี้น่าจะเพิ่ง เป็นตัว demo นะครับ อีกหน่อยก็คงถ้าเกิดว่ามันดังนะ อีกหน่อยก็คงมีแบบเติมเงินเพื่อที่จะได้ดาวสวยๆอะไรเงี้ยยานแรงๆทำนองนั้นนะครับ ก็ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนี่ผมแค่ทำนายอนาคตโอเคนะสำหรับ นอกจากการที่จะ ตกแต่งโลกสุริยะของเราได้แล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการท่องจักรวาลด้วยนะครับ ก็ใช้ ฟิสิกส์ค่อนข้างที่จะสมจริงเรื่องการเข้าสู่วงโคจร การออกจากวงโคจรนะฮะก็ต้องใช้การฝึกฝน บ้างนะครับ ก็ ครั้งแรกที่ผมเล่นเนี่ยเล่นในแท็บเล็ตเนี่ย ผมแค่ด่านแรกนะที่มันให้ทำภารกิจเมื่อกี้ ผมชนดวงอาทิตย์ไปประมาณ 10-20 ครั้งอ่ะ <laughs> อันนั้นก็ต้องอาศัยการฝึกฝนด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะก็สรุปนานไปหน่อยนะครับมีเรื่องเล่าเยอะเลยนะครับสำหรับผมนาย Shorty Bluejova ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับจะเป็นเกมอะไรนั้นโปรดติดตามกันต่อไปนะครับขอให้โชคดีครับบ๊ายบาย